สรุปเบาะแสเนื้อเรื่อง Genshin Impact ใน map Sumeru ที่กำลังจะอัปเดตเข้ามาในวันที่ 24 สิงหาที่กำลังจะถึงนี้ โดยเบาะแสเนื้อเรื่องที่ทางตัวเกมปล่อยออกมานั้นจะมีอะไรบ้าง วันนี้ Channel Sketcho จะมานำเสนอให้เพื่อนๆได้ฟังกันนั่นเองครับ เบาะแสแรกต้นไม้สีขาวเออร์มินซูมีความเกี่ยวข้องกับเทพแห่งปัญญา ภาพแรกที่ทางตัวเกมได้ปล่อยออกมาใน PV ของ Sumeru นะครับจะเป็นภาพของต้นไม้สีขาวขนาดใหญ่ โดยต้นไม้สีขาวขนาดใหญ่ต้นนี้จะมีชื่อว่าเออร์มินซู ซึ่งเทพแห่งปัญญารุ่นแรกมีจิตสำนึกที่เชื่อมต่อกับต้นไม้ต้นนี้นั่นเองครับซึ่งต้นไม้ต้นเดียวกันนี้เองนะที่เป็นประเด็นที่พูดกันอย่างกว้างขวางครับเพราะเหล่าผู้เล่นรวมถึงตัวผมเองเนี่ยก็คาดว่าต้นไม้นี้เป็นต้นเดียวกันกับต้นไม้ที่เราเห็นในช่วงสุดท้ายของ PV เรื่องตลกในคืนฤดูหนาวที่เปิดเผยหน้าตาของเหล่าผู้บริหารฟาทุยครับอีกทั้งต้นไม้สีขาวนี้เนี่ยยังเคยปรากฏอีกครั้งในคลิปสั้นโฆษณา Sumeru โดยในตอนนี้เรายังไม่รู้ถึงความเป็นมาที่แท้จริงของต้นไม้ต้นนี้นะครับว่าต้นเออร์มินซูเนี่ยมีบทบาทสำคัญแค่ไหนแต่เนื้อหาต่างๆที่เคยปรากฏขึ้นภายในเกม Genshin Impact เนี่ยครับก็ได้อธิบายเกี่ยวกับความเป็นมาที่น่าสนใจไม่น้อยเกี่ยวกับต้นไม้เออร์มินซูต้นไม้สีขาวนี้นั่นเองครับโดยในส่วนความน่าสนใจของต้นไม้เออร์มินซูเนี่ยเดี๋ยวผมจะขออนุญาตทำเป็นคลิปแยกออกไปนั่นเองนะก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับเพื่อนๆเบาะแสที่2ความเชื่อที่ไม่ลงรอยกันใน Sumeru เรื่องราวของการไม่ลงรอยกันใน Sumeru เนี่ยครับมันเกิดขึ้นมาจากการหายตัวไปอย่างลึกลับในภัยพิบัติเมื่อหลายร้อยปีก่อนของเทพแห่งพฤกษารุกขเทวดาซึ่งการหายตัวไปของท่านนั้นเนี่ยครับเป็นเรื่องใหญ่อย่างมากนะเพราะในสายตาของประชาชนชาว Sumeru แล้วเนี่ยรุกขเทวดาไม่ใช่เทพเจ้าแห่งปัญญาเพียงเท่านั้นนางยังเป็นสัญลักษณ์ของพลังและความเมตตาอีกด้วยเช่นเดียวกับประเทศมอนสเตดหลี่เย่และอินาซึมะครับ Sumeru เนี่ยก็เป็นประเทศที่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมายาวนานซึ่งยากมากครับกว่าที่จะกลายมาเป็น Sumeru ในทุกวันนี้โดยคนที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเหล่าผู้คนใน Sumeru นั้นก็คือเทพแห่งปัญญารุกขเทวดานั่นเองครับดังนั้นเนี่ยอย่างที่บอกไปครับการหายตัวไปของเธอเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่มากๆแต่แล้ววันหนึ่งครับเหล่านักปราชญ์ก็ได้พบกับเทพแห่งปัญญาที่ได้ถือกำเนิดใหม่พวกเขาจึงได้พาตัวเทพแห่งปัญญาคนใหม่กลับมายัง Sumeru และเธอก็ได้กลายเป็นเทพแห่งปัญญาคนต่อมาครับซึ่งตรงนี้นั่นเองครับที่เริ่มเป็นประเด็นเกิดขึ้นการกระทำมากมายของเทพแห่งปัญญารุกขเทวดาในอดีตเนี่ยครับมันได้สร้างข้อสงสัยให้กับเหล่านักปราชญ์บางคนครับพวกเขาคิดว่าเทพตัวน้อยอย่างกุสานาลีนั้นไม่น่าที่จะแบกรับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นใน Sumeru ได้ไหวพวกเขาบางส่วนจึงไม่เห็นด้วยครับที่จะยอมรับกุสานาลีซึ่งนั่นมันก็ตามมาด้วยเรื่องราวของการตามหาเทพแห่งปัญญารุกขเทวดานั่นเองครับเนื่องจากเหล่านักปราชญ์บางส่วนที่ว่านั้นเนี่ยพวกเขาเชื่อว่าเธอยังไม่ตายนั่นเองครับโดยตรงนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรเทพแห่งปัญญารุกขเทวดาจะตายไปแล้วจริงๆหรือเปล่าอีกทั้งความรู้สึกที่ตัวของน้องกุสานาลีต้องแบกรับเอาไว้นั้นจะเป็นอย่างไรเราก็คงจะต้องติดตามกันใน patch 3.0 นั่นเองครับเบาะแสที่ 3ความลับของเหล่าภูตและแดนมรณะเรื่องราวตรงนี้ครับจะเป็นเรื่องราวอีกหนึ่งเรื่องราวที่ค่อนข้างน่าสนใจไม่แพ้เรื่องราวอื่นเลยเนื่องจากดินแดนมรณะที่อยู่ใน Sumeru นั้นเป็นดินแดนที่อยู่มาแล้วนับพันปีครับโดยจุดกำเนิดของแดนมรณะแห่งนี้คาดว่าน่าจะอยู่ลึกลงไปใต้ดินในส่วนที่ลึกของโลกซึ่งจาก trailer นะครับเราจะเห็นนะครับว่าเมื่อเราลงไปในส่วนลึกดังกล่าวนะครับภายในนั้นเนี่ยเราจะเห็นสถานที่ที่ค่อนข้างกว้างใหญ่อย่างมากไม่เพียงเท่านั้นนะครับณป่าฝนสถานที่ที่รุกขเทวดาได้สร้างขึ้นมานั้นเนี่ยก็มีเหล่าภูตตัวจิ๋วที่เป็นตัวแทนแห่งพลังชีวิตอาศัยอยู่ด้วยซึ่งจากคำบอกเล่าของผู้พัฒนาเนี่ยก็ดูเหมือนว่าเหล่าภูตและแดนมรณะจะเป็นอะไรที่อยู่ขั้วตรงข้ามกันนั่นเองครับซึ่งสิ่งมีชีวิตแสนลึกลับและสถานที่สุดน่ากลัวนี้จะมีความเกี่ยวข้องกันอย่างไรและจะมีบทบาทมากน้อยแค่ไหนในเส้นเรื่องหลักเราก็คงต้องติดตามกันต่อไปเช่นเดิมนะเบาะแสที่ 4เทคโนโลยีหุ่นยนต์ที่สุดแสนจะไซไฟภายใน trailer นั้นนะครับเพื่อนๆจะพบกับสิ่งที่เรียกว่าผลึกแห่งความรู้แห่งทวยเทพซึ่งหากเราใช้ผลึกนี้ได้สำเร็จเนี่ยเราจะสามารถรับรู้ความรู้ของเทพเจ้าได้ครับซึ่งตรงนี้นั่นเองครับที่เป็นอะไรที่น่าสงสัยนะว่าความรู้ของเทพเจ้ามันคืออะไรกันแน่จากบริบทของเนื้อเรื่องที่ทาง trailer ได้แสดงออกมาเนี่ยครับผมคาดว่ามันน่าจะเป็นความรู้ที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีสุดแสนไฮเทคบางอย่างที่ทำให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถควบคุมเครื่องจักรได้นั่นเองครับซึ่งไอการควบคุมเครื่องจักรเนี่ยครับผมคิดว่าเนื้อหาตรงส่วนนี้มันน่าจะนำพาเราไปพบกับเรื่องราวของรูนการ์ดขนาดยักษ์ที่หลับไหลอยู่ในป่าฝนของ Sumeru นะครับซึ่งไอ้เจ้าเทคโนโลยีหุ่นยักษ์นี้นั่นเองครับมันจะไปเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีโบราณหรือไม่หรือจะเกี่ยวข้องกับแคนเรียเราก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปนะแต่ที่แน่ๆเนี่ยผมคิดว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับเทพเจ้านั่นเองครับเบาะแสที่ 5 เบาะแสสุดท้ายเทศกาลซับเซรุสเทศกาลซับเซรุสนั้นครับเปรียบเสมือนกับวันเกิดของเทพน้อยกุสานาลีซึ่งดูเหมือนว่าเทศกาลนี้จะมีบทบาทสำคัญมากๆกับเนื้อเรื่องนะครับซึ่งคนที่รับหน้าที่ในการเต้นระบำในเทศกาลนี้ก็คือนิลูนั่นเองโดยรายละเอียดเทศกาลนี้เราก็ยังรู้ไม่มากนะครับไม่ใช่แค่เทศกาลอย่างเดียวนะครับในวันที่ 24 นี้ก็มีความเกี่ยวข้องกับเทพอีกหนึ่งตนที่มีความสำคัญมากๆกับช่อง Sketcho ของเรานั่นเองเทพองค์นั้นมีลักษณะหูยาวตัวสีขาวๆเขามีนามว่าเทพกระต่าย Junebiko Shop นั่นเองครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกม Genshin Impact เพื่อที่จะไปเปิดกาชาในวันที่ 24 นี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถติดต่อทางร้านค้าผ่านเพจ Facebook ที่ผมได้ทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้ description ได้เลยนะครับถูกกว่าเติมเองแน่นอนปลอดภัย 100% เนื่องจากทางร้านเนี่ยมีการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 100% แล้วนั่นเองครับเนียนๆขายกันไปสักนิดนึงนะครับโอเคมาเข้าเรื่องต่อนะสุดท้ายแล้วเนี่ยเทศกาลซับเซรุสเนี่ยครับจะมีความสำคัญมากมายแค่ไหนหรือจะมีบทบาทอะไรในเนื้อเรื่องเนี่ยครับเราก็คงจะต้องดูกันต่อไปนะอย่างที่บอกไปในตอนแรกนะครับที่เรารู้แน่ๆก็คือมันเป็นวันเกิดของกุสานาลีนั่นเองนะสุดท้ายนี้ครับเรื่องราวใน Sumeru ยังมีความลับอีกมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นระบบการปกครองของประเทศ Sumeru ที่ถูกดูแลโดยเหล่านักปราชญ์ซึ่งตรงนี้นะครับคาดว่าน่าจะมีสภานะครับไอ้คำว่าสภาเนี่ยก็มาจาก Voice Line และ Story Line ของลิซ่าที่เคยศึกษาอยู่ในสถาบันแห่งนี้นั่นเองนะครับอีกทั้งยังมีไอเทมอย่าง Akasha Terminal ที่สามารถให้ความรู้กับผู้คนได้โดยตรงรวมไปจนถึงเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าไม้แห่ง Sumeru ที่นำโดยทานาริอาจารย์ของเคอร์หลายหรือคอลเล่ขวัญใจประชาชนซึ่งภายใน patch 3.0 เนี่ยเรื่องราวทั้งหมดก็คิดว่ายังไม่น่าจะจบลงเพียงเท่านี้ครับเนื่องจากทางตัวเกมก็มี schedule หรือกำหนดการที่ชัดเจนออกมาให้เราได้เห็นครับดังนั้นเรื่องราวของพีระมิดตรงทะเลทรายที่ดูน่าสนใจหรือเรื่องราวของเวทมนต์ในซูเมรุนั่นเนี่ยผมคิดว่าอาจจะต้องรอกันไปก่อนนะครับอาจจะเป็น 3.1 หรือไม่ก็ 3.2 ไปนู่นเลยนั่นเองนะทั้งหมดนี้ครับก็เป็นเบาะแสเรื่องราวของซูเมรุใน patch 3.0 ที่ผมคิดว่าน่าสนใจผมจึงนำเสนอมาให้เพื่อนๆได้รับชมในวันนี้นั่นเองครับเพื่อนๆล่ะครับมีเรื่องราวอะไรที่สนใจเป็นพิเศษใน patch 3.0 หรือเปล่าถ้ามีก็สามารถพูดคุยกันได้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับสุดท้ายนี้ใครที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ผมก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ยังไงผมก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ